กรมสุขภาพจิต มีโครงสร้างประกอบด้วยหน่วยบริการคือ โรงพยาบาลจิตเวช สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นรวม 20 แห่ง และศูนย์สุขภาพจิตจำนวน 13 ศูนย์ทั่วประเทศ โดยเขตสุขภาพที่ 8 มีศูนย์สุขภาพจิตที่ 8 รับผิดชอบ 7 จังหวัด และมี 2 หน่วยบริการ ประกอบด้วยโรงพยาบาลจิตเวชนครพนมราชนครินทร์ รับผิดชอบจังหวัดนครพนม สกลนคร บึงกาฬ และโรงพยาบาลจิตเวชเลยราชนครินทร์ รับผิดชอบจังหวัดอุดรธานี หนองบัวลำภู หนองคาย และเลย ศูนย์สุขภาพจิตที่ 8 เดิมเป็นศูนย์สุขภาพจิตที่ 4 ได้รับคำสั่งจากกรมสุขภาพจิต วันที่ 1 มิถุนายน 2557 ให้ย้ายสำนักงานไปที่จังหวัดอุดรธานี โดยเช่าอาคารพาณิชย์ ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ในขณะนั้น นางสาวศิริลักษณ์ แก้วเกียรติพงศ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่ 4 ผู้อำนวยการคนแรก ในวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2558 ศูนย์สุขภาพจิตที่ 4 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์สุขภาพจิตที่ 8 จากนั้นได้รับการจัดสรรงบประมาณจากกรมสุขภาพจิต เพื่อสร้างอาคารสำนักงาน บริเวณที่ราชพัสดุข้างโรงพยาบาลธัญรักษ์อุดรธานี จำนวน 5 ไร่ ค่าก่อสร้างจำนวน 5,555,000 บาท แล้วเสร็จเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2561 เลขที่ 389 ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี และเริ่มปฏิบัติงานณสำนักงานใหม่ วันที่ 1 เมษายน 2562 และทำพิธีเปิดสำนักงาน วันที่ 12 พฤศจิกายน 2562 โดยมีผู้อำนวยการคนปัจจุบัน คือ นางสิริพร พุทธิพรโอภาส วิสัยทัศน์หน่วยงาน ศูนย์สุขภาพจิตที่ 8 เป็นองค์กรหลักด้านการส่งเสริมสุขภาพจิตและป้องกันปัญหาสุขภาพจิต เพื่อพลเมืองสุขภาพจิตดี สู่การสร้างมูลค่าทางสุขภาพจิต เศรษฐกิจ และสังคม โดยมีค่านิยมหน่วยงานคือ R8 Mind R Responsibility ความรับผิดชอบต่อสังคม 8 Regional 8 เขตสุขภาพที่ 8 M Mindset ทัศนคติดี มีใจบริการ มุ่งมั่นพัฒนา I Innovation สร้างสรรค์นวัตกรรม สุขภาพจิตที่ทันสมัย N Networking การสร้างเครือข่ายด้านสุขภาพจิตทุกระดับสู่พลเมืองสุขภาพจิตดี D Digital Transformation ขับเคลื่อนการดำเนินงานด้วยระบบดิจิทัล ประเด็นยุทธศาสตร์หน่วยงาน 1. สร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพจิต 2. ส่งเสริมสุขภาพจิตและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล 3. เสริมสร้างศักยภาพของภาคีเครือข่ายให้เข้มแข็ง 4. สร้างมูลค่างานสุขภาพจิตและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตและกำลังคนสมรรถนะสูง ดำเนินงานภายใต้ภารกิจของหน่วยงาน 1. ศึกษาวิเคราะห์ วิจัย และพัฒนาองค์ความรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตในเขตสุขภาพที่ 8 2. พัฒนาศักยภาพเครือข่ายในเขตพื้นที่รับผิดชอบ โดยการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีด้านสุขภาพจิต 3. เฝ้าระวังและวางแผนการส่งเสริมป้องกันและแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตในเขตสุขภาพที่ 8 โดยข้อมูลสารสนเทศด้านสุขภาพจิตที่มีคุณภาพ 4. นิเทศและติดตามผลการปฏิบัติงานด้านสุขภาพจิตของเครือข่ายในเขตสุขภาพที่ 8 5. พัฒนางานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือที่ได้รับมอบหมาย ระบบการเฝ้าระวังปัญหาสุขภาพจิตและปัญหาการฆ่าตัวตายเขตสุขภาพที่ 8 R8 Mental Health SIS Surveillance and Information System เป็นระบบที่มีการพัฒนาและบูรณาการขึ้นเพื่อทำการเฝ้าระวังปัญหาสุขภาพจิตและปัญหาการฆ่าตัวตาย โดยวางรูปแบบการเฝ้าระวังเป็น 3 ระยะ ต้นน้ำ คัดกรองกลุ่มปกติ คัดกรองเชิงรุกในกลุ่มปกติทั่วไป โดยโปรแกรม Mental Health Check-in กลางน้ำ เฝ้าระวังติดตามกลุ่มเสี่ยงจากการคัดกรองกลุ่มปกติ โดยโปรแกรม R8 EOC ปลายน้ำ เฝ้าระวังติดตามกลุ่มป่วยที่เข้ารับการรักษาแล้ว และวางแผนการติดตามต่อเนื่องในชุมชนด้วยโปรแกรม R506 Dashboard การเร่งรัดพัฒนากระบวนการเชิงรุกในการรณรงค์ให้ความรู้ การคัดกรอง ค้นหากลุ่มเสี่ยง และเฝ้าระวังปัญหาสุขภาพจิต จากการคัดกรองความเครียด ซึมเศร้า เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายนั้น ถือเป็นแนวทางสำคัญที่จะช่วยสอดส่องผู้ที่มีความเสี่ยงให้ได้รับการดูแลช่วยเหลือ ก่อนเกิดผลกระทบต่อครอบครัวของผู้สูญเสีย ส่งผลกระทบสะท้อนต่อสภาพสังคมในเชิงโครงสร้างครอบครัว และคุณภาพชีวิตของประชาชน การนำนวัตกรรมดังกล่าวไปใช้ในการดำเนินงานเพื่อเฝ้าระวังปัญหาสุขภาพจิต อันจะส่งผลต่อการเกิดปัญหาการฆ่าตัวตายในเขตสุขภาพที่ 8 ในอนาคต และมีการกำหนดเป็นตัวชี้วัดการตรวจราชการระดับเขตสุขภาพ Area Based การพัฒนาระบบสุขภาพจิต องค์ประกอบที่ 2 การเฝ้าระวังปัญหาสุขภาพจิต Active Surveillance ที่ใช้กำกับติดตามในปีงบประมาณ 2564 ถึงปีงบประมาณ 2565 ถือเป็นหนึ่งใน2เขตสุขภาพ ที่ได้มีการกำหนดตัวชี้วัด Area Base ด้านสุขภาพจิตในการกำกับตัวชี้วัดการตรวจราชการ นอกจากนี้ยังถูกบรรจุลงในยุทธศาสตร์เขตสุขภาพที่ 8 ในประเด็นหลัก Strength PP&P ในปีงบประมาณ 2565 ก่อนเกิดนวัตกรรม พบว่าอัตราการฆ่าตัวตายในเขตสุขภาพที่ 8 ในปีงบประมาณ 2512 และ 2563 อยู่ที่ 7.17 และ 8.35 ต่อแสนประชากร เมื่อเปรียบเทียบกับค่าเป้าหมายถือว่าเกินเกณฑ์ที่กำหนด ซึ่งในปีงบประมาณ 2564 เริ่มมีการใช้นวัตกรรมเต็มรูปแบบ อัตราการฆ่าตัวตายอยู่ที่ 7.44 ต่อแสนประชากร ถือว่าลดลงจากปีที่ผ่านมา และที่สำคัญภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 ซึ่งส่งผลกระทบต่อสังคมและเศรษฐกิจ กรมสุขภาพจิตได้มีการปรับค่าเป้าหมายขึ้นเป็น 8.0 ต่อแสนประชากร เมื่อเปรียบเทียบกับค่าเป้าหมายพบว่าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด ในปีงบประมาณ 2565 อยู่ที่ 7.0 ต่อแสนประชากร และในปีงบประมาณ 2566 อยู่ที่ 1.68 ต่อแสนประชากร เมื่อเปรียบเทียบในช่วงเวลาเดียวกันกับปีที่ผ่านมา ถือว่าลดลงร้อยละ 50 หากมีการดำเนินการที่เข้มแข็งต่อเนื่องในปี 2566 จะสามารถควบคุมปัญหาการฆ่าตัวตายได้ดีกว่าปีที่ผ่านมา ผลลัพธ์จากโปรแกรม R506 Dashboard การเฝ้าระวังพบว่ามีจำนวนรายงานติดตามเยี่ยม 736 ราย ไม่มีผู้เสียชีวิตจากกลุ่มที่ติดตามในระบบเฝ้าระวัง R506 Dashboard สามารถป้องกันกลุ่มผู้ป่วยไม่ให้เกิดการฆ่าตัวตายซ้ำได้ ปัจจัยความสำเร็จเกิดจากการนำเสนอต่อผู้บริหารเขตสุขภาพที่ 8 โดยท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข สาธารณสุขนิเทศ ที่มีการให้ข้อเสนอแนะ ปรับปรุงแก้ไข ผ่านเวทีการตรวจราชการ การประชุมบอร์ดผู้บริหารเขตสุขภาพ และการกำกับติดตามบรรจุลงในยุทธศาสตร์เขตสุขภาพที่ 8 ในประเด็นหลัก Strength PP&P ในปีงบประมาณ 2565 สอดคล้องกับสภาพปัญหาปัจจุบัน ที่อาจส่งผลต่อการเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายที่เพิ่มมากขึ้น แนวทางการพัฒนาต่อยอดขยายผลที่สำคัญ ติดตามระบบและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยการถอดบทเรียน ศึกษาความแม่นยำของระบบเฝ้าระวัง ขยายขอบเขตกลุ่มเสี่ยงให้ครอบคลุมผู้มีโอกาสฆ่าตัวตายทั้งหมด ต่อยอดเป็นการศึกษาวิจัย พัฒนาระบบเฝ้าระวังให้มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และพัฒนาระบบไอทีให้ใช้งานง่ายขึ้น รวมถึงสะท้อนข้อมูล สู่เวทีคณะผู้บริหารจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ผ่านคณะอนุกรรมการสุขภาพจิตจังหวัดทุกจังหวัด เสนอต่อกรมสุขภาพจิต และภาคเอกชน ภาคประชาชนต่อไป